สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันพฤหัสที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของบอสบอยและซอแอนกันนะคะฤกษ์งามยามดีเดือนแห่งความรัก วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ บอสบอยและซอแอนมีคิวงานค่ะ แต่ทำงานคนละที่ ซอแอนมาที่ร้อยเอ็ด ส่วนบอยศิริชัยมาที่ชัยภูมิค่ะ เมื่อเช้าแอนอรดีก็ได้อัปเดตโพสต์ อัปเดตคิวงานรายวันว่า วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด พี่น้องร้อยเอ็ดอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ งานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เอฟ ซี แฟนคลับแถวร้อยเอ็ดหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกก็เดินทางมา ม่วนมาสนุกหน้าเวทีกัน นี้วงดนตรีอรดีแบนด์เต็มวงค่ะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี แฟนคลับที่มาหน้าเวทีม่วนแน่นอนค่ะ ใครที่เดินทางมาได้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ มาดูคิวงานบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันนะคะ เมื่อเช้าก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานรายวันเช่นเดียวกันค่ะว่า วันนี้คณะหมอลำใจเกินร้อยมางานศาลเจ้าพ่อพญาแล หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิค่ะ แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่มีฝา เอ็ม ร้อยก็อย่าลืมพกพาติดตัวมาด้วย เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดี อะไรมันก็ไม่แน่นอน ใครที่อยู่แถวชัยภูมิหรือจังหวัดใกล้เคียง ก็มาม่วนมาสนุกหน้าเวทีกันได้เลยนะคะ รับรองม่วนเหมือนเดิมสนุกเหมือนเดิมค่ะ ตามสโลแกนนะคะ ม่วนบ่มีที่สิ้นสุด แปด ปีหมอลำใจเกินร้อย ไม่เคยทำให้แม่แม่ผิดหวังที่มาหน้าเวที ถ้ามาได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยกำลังใจให้ซอแอนและบอสบอยกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีบอยศิริชัย ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจทั้งสอง ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ